นี้นะครับเราจะมารีวิวนะฮะเตาแก๊สชั้นคู่นะครับหัวเตา KB5 นะครับไฟแรงๆแบบนี้เลยนะครับ เตาแก๊สชั้นคู่หัวเตา KB5 ตัวนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ DYNA HOME นะครับตัวนี้นะครับบอดี้เตาจะเป็นสแตนเลสนะครับทั้งตัวเลยนะครับที่เห็นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับพอซื้อไปใช้งานก็ลอกมันออกด้วยนะครับ หัวเตาแก๊สนะครับจะเป็นหัวเตาแก๊ส KB5 นะครับจะเป็นเหล็กหล่อทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับตรงปีกมันนะครับตัวนี้จะเป็นช่องใส่เครื่องปรุงนะครับจำนวน4ช่องนะครับ วาล์วแก๊สนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทองเหลืองนะครับแบบหนาเลยนะครับเวลาจะเปลี่ยนหัวเตานะครับเราก็เอาตัวประแจนะครับมาไขตัวนี้ออกนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ออกก็สามารถยกตัว หัวเตานะครับไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวช่องปรับอากาศนะครับตัวนี้นะครับในกรณีที่เราจุดเตานะครับแล้วเปลวไฟมันแดงนะครับให้หมุนตัวช่องปรับอากาศตัวนี้ออกมาแบบนี้นะครับหมุนออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่วางภาชนะนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ช่องใส่สายแก๊สนะครับก็จะอยู่ตรงกลางด้านหลังเตา นะครับแบบนี้เลยนะครับ นอกจากจะเป็นเตาชั้นแบบนี้แล้วนะครับก็สามารถพับตัวขาเตานะครับตัวนี้นะครับพับแบบโต๊ะพับได้เลยนะครับเพื่อที่จะเอาตัว เตาแก๊สนะครับไปตั้งกับตัวเคาน์เตอร์ก็สามารถทำได้นะครับโดยการ เอาตัว ชั้นวางภาชนะตัวนี้ออกนะครับโดยการไขน็อตนะครับตรงมุมตัวนี้นะครับออกทั้ง4มุมเลยนะครับ วิธีการออกนะครับก็จับขาตัวนี้นะครับง้างออกมา แบบนี้ได้เลยนะครับ ลักษณะมันก็จะเหมือนกับโต๊ะพับนะครับ เมื่อกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับกางออกไปเลยนะครับ นี่นะครับกางออกแบบนี้ได้เลยนะครับวิธีการจุดใช้งานนะครับแล้วก็เปิดตัว ล่อแก๊สตัวนี้ก่อนนะครับ ให้แก๊สมันออกมานะครับแล้วก็ปืนจุดเตาจุดเข้าไปที่ตัวล่อแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนวาล์วนะครับปล่อยแก๊สออกจากตัวหัวเตานะครับหมุนวาล์วตัวนี้นะครับ เปลวไฟก็จะติดนะครับแบบนี้นะครับต่อมาแล้วก็ปิดวาล์วตัวล่อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเร่งไฟได้อีกนะครับโดยการหมุนลูกบิดขึ้นไป แบบนี้นะครับไฟจะแรงมากๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถหรี่ไฟได้ด้วยนะครับโดยการหมุนลูกบิดลงมาแบบนี้ สังเกตที่ตัวเปลวไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเตาแบบไฟวนเลย นะครับ อยากหรี่ไฟก็หมุนลูกบิดลงมา ก็จะเป็นการหรี่ไฟ นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เตาแก๊สชั้นนะครับ เตาเร่งของ DYNA HOME นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านแปะลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ